ที่ตั้งของสถานที่ฝึกงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเขาชัยสน ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ถนนเขาชัยสนจงเก ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง วัตถุประสงค์ของการฝึกสหกิจศึกษา 1. เพื่อให้นักศึกษามีโอกาสได้เรียนรู้สภาพการปฏิบัติงานในสถานประกอบการจริงก่อนสำเร็จการศึกษา 2. เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ทางด้านอาชีพและการพัฒนาตนเองแก่นักศึกษา ให้มีคุณภาพเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ 3. เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพบัณฑิต ลักษณะงานที่ฝึก งานที่ฝึกจะเป็นการฝึกงานที่อยู่ฝ่ายสินเชื่อของธนาคารทั้งหมด โดยหน้าที่หลักๆก็จะประกอบไปด้วย การแยกข้อมูลรายบุคคล เป็นการแยกเอกสารประจำตัวของลูกค้าที่มาทำการกู้เงินหรือทำสัญญาต่างๆกับฝ่ายสินเชื่อ โดยหลักทั่วไปในการแยก คือการแยกออกเป็นกลุ่มๆตามหมายเลขกลุ่มที่ลูกค้าสังกัด ก่อนจะนำไปใส่ลิ้นชักเก็บเอกสารตามรายกลุ่มต่อไป การจัดเก็บเอกสารข้อมูลรายบุคคล คือการนำเอกสารรายบุคคลของลูกค้าที่คัดแยกมาเรียบร้อยแล้ว จัดใส่ลงในแฟ้มเอกสารที่อยู่ในลิ้นชักตามหมายเลขกลุ่ม แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดไม่มีกลุ่มสังกัด ก็จะเก็บใส่แฟ้มแยกไปอีกส่วน การจัดพิมพ์ใบจัดสรรหนี้ เป็นการจัดพิมพ์เอกสารรายบุคคลของลูกค้า เพื่อนำใบจัดสรรหนี้ที่ได้มาตรวจสอบว่าลูกค้าแต่ละรายมีหนี้ค้างชำระ หรือดอกเบี้ยค้างชำระเท่าไหร่ ทางธนาคารก็จะดำเนินการติดตามหนี้ต่อไป การจัดพิมพ์ใบแจ้งหนี้ เป็นการจัดพิมพ์เอกสารรายบุคคลคล้ายๆกับการจัดพิมพ์ใบจัดสรรหนี้ แต่ในกรณีการจัดพิมพ์ใบแจ้งหนี้ คือการจัดพิมพ์ใบแจ้งหนี้เพื่อใส่ซองจดหมายของธนาคาร จะส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์ เป็นเหมือนหนังสือแจ้งเตือนหนี้ เพื่อบอกกล่าวให้ลูกค้าแต่ละรายรับทราบรายละเอียดหนี้ของตนเอง และติดต่อกลับมายังธนาคารต่อไป การเปลี่ยนสัญญาเงินกู้ คือการลงรายละเอียดในระบบของธนาคาร หลังจากนัดลูกค้ามาพูดคุยและทำข้อตกลงเรื่องเงินกู้กันใหม่ ทางธนาคารก็จะจัดการทำการกรอกข้อมูลเปลี่ยนหนังสือสัญญาเงินกู้ใหม่ให้เป็นปัจจุบัน การตรวจสอบดอกเบี้ยค้างชำระ ในการตรวจสอบดอกเบี้ยค้างชำระในแต่ละครั้ง จะต้องดูรายละเอียดต่างๆ ทั้งระยะเวลาการกู้ งวดชำระ ตลอดจนยอดค้างชำระและดอกเบี้ยของเงินกู้ เมื่อดูรายละเอียดเหล่านี้ครบถ้วนแล้ว ก็จะทำการตรวจดู ลูกค้าที่มียอดดอกเบี้ย และยอดค้างชำระสูงมากๆ ก็จะทำการติดต่อลูกค้าให้เข้ามาพูดคุยกับพนักงาน เพื่อจัดการรายละเอียดต่างๆ ต่อไป การลงพื้นที่ การลงพื้นที่ในแต่ละครั้งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่ดิน ซึ่งจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ดินของลูกค้าแต่ละราย หากมีการจะมาทำการสัญญาเงินกู้ใหม่ 2. การลงพื้นที่เพื่อส่งเอกสาร ในกรณีนี้จะเป็นการลงพื้นที่เพื่อจัดส่งเอกสารติดตามหนี้ให้ลูกค้าบางราย ที่ขาดการติดต่อกับธนาคารเป็นระยะเวลานานเกินไป หรือทางธนาคารไม่สามารถติดต่อได้ ก็จะทำการดำเนินการลงพื้นที่เพื่อส่งเอกสารไปถึงที่บ้าน การประเมินที่ดิน คือการนำรูปแบบโครงสร้างและราคาที่ดินมาทำการเปรียบเทียบกัน หากมีการประเมินไปแล้วครั้งก่อนๆ ก็จะทำการเปรียบเทียบราคากันแล้ว จะตั้งราคาประเมินขึ้นใหม่ จัดห้องประชุม ในการประชุมแต่ละครั้งก็จะต้องทำการจัดห้องประชุม และจัดเตรียมเอกสารไว้ประชุม รวมถึงจัดสถานที่และจัดเตรียมเครื่องดื่มพร้อมกับอาหารว่าง ให้พร้อมสำหรับการประชุมในแต่ละครั้ง การประชุมนอกสถานที่เป็นการจัดการประชุมนอกพื้นที่ธนาคาร โดยแต่ละครั้งก็จะจัดในสถานที่ที่แตกต่างกันออกไป ในการประชุมนอกสถานที่มีวัตถุประสงค์หลักๆ คือการนัดลูกค้าแต่ละกลุ่มมาประชุมและรับทราบข้อตกลงบางอย่างร่วมกันในคราวเดียว และเพื่อความเข้าใจตรงกันในการทำข้อตกลงหรือแจ้งรายละเอียดในแต่ละครั้ง การคัดแยกสัญญาจำนอง ในการคัดแยกสัญญาจำนองนั้น จะทำการคัดแยกไปตามรายบุคคล ว่าแต่ละบุคคลนั้นมีเอกสารข้อมูลพร้อมเพรียงเพียงพอในการจัดทำสัญญาแต่ละครั้งหรือไม่ แต่ถ้าหากบางรายเอกสารไม่ครบถ้วน ก็จะคัดแยกใส่ตะกร้าแยกเป็นกองๆเอาไว้ รอจนกว่าลูกค้าจะนำเอกสารมาให้จนครบถ้วน จึงจะทำการรับจำนองที่ดินได้ การดูแลให้บริการลูกค้าเป็นการทำงานที่ต้องดูแลและเข้าใจถึงความรู้สึกของลูกค้า และรู้จักการจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ให้หงุดหงิดหรือโวยวาย หากลูกค้าบางรายเกิดพูดคุยไม่เข้าใจ หรืออะไรก็ตาม เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าที่มารับบริการจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ดังนั้นในการทำงานจะต้องค่อยๆอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจทีละนิด และพูดคุยกับลูกค้าเสมือนเพื่อนหรือญาติสนิทหรือญาติพี่น้อง พวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลายและรับฟังข้อมูลให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา 1. ได้รับประสบการณ์วิชาชีพตามสาขาวิชาที่เรียนมาเพิ่มเติมจากห้องเรียน 2. ได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น รับผิดชอบและมั่นใจในตนเองมากขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่พึงประสงค์ของสถานประกอบการ 3. ได้เรียนรู้และมีทักษะต่างๆที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานต่อไป ประวัติส่วนตัวผู้ฝึกสหกิจศึกษา นางสาวฑิมพิกา ทองสุข รหัสนักศึกษา 313009 คณะวิทยาการจัดการ สาขาเศรษฐศาสตร์ สถานที่ฝึกงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเขาชัยสน